เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยผมใช้กล้องที่เป็น ดี เอส แอล อาร์ นะครับ แล้วก็ stream ผ่านตัว โน้ตบุ๊กนะฮะเพื่อที่จะ ปรับเรื่องของคุณภาพภาพให้มันดีขึ้นจากปกตินะครับที่เราจะไลฟ์ผ่านทางพวกกล้องจากมือถือนะครับก็เลยวันนี้ขลุกขลักนิดนึงนะเนื่องจากว่าผมปรับความละเอียดของภาพให้มันสูงเกินไปนิดนึงนะฮะทำให้อินเทอร์เน็ตของที่บ้านอาจจะไม่รองรับนะครับก็ ลองดูครับลองเอาประมาณนี้น่าจะน่าจะน่าจะใกล้ๆกับที่เราพอจะ รับภาพได้นะครับชัดแล้วไหมครับภาพชัดแล้วนะฮะแล้วเสียงเป็นไงบ้างครับเสียง เสียงเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอเคชัดแล้วนะครับคุณเอกรินทร์สวัสดีครับคุณธนโชคนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มากันดึกนิดนึงนะจริงๆตั้งเวลาไว้ที่สามทุ่มสิบห้านาทีนะครับยี่สิบเอ็ดแล้วก็สิบห้านะครับแต่ว่าเลทมานะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสามทุ่มห้าสิบนะฮะ เสียงชัดดีนะครับดีกว่าเดิมโอเคภาพโอเคไหมครับภาพโอเคไหม โอเคนะครับผม อ่าขอบคุณมากๆเลยฮะก็วันนี้ก็ ดีกว่าเดิมค่ะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับคุณพิชชี่ครับผม สวัสดีครับคุณวิรัตครับผมเข้าร่วมกันนะครับผมอ่าเสียงแจ่มมากโอเค ครับวันนี้ใช้เป็นโน้ตบุ๊กนะฮะแล้วก็ใช้เป็นกล้อง ของ ดี เอส แอล อาร์ นะครับเป็น Canon นะครับผม โอเคโอเคโอเคอ่าตอนนี้เข้ามาสักยี่สิบคนแล้วฮะก็ โอเคผมก็ขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะฮะสำหรับการ ไลฟ์ครั้งแรกของ Bump Up Live คราวนี้เนี่ยนะครับก็เลือกที่จะมาไลฟ์วันที่เป็นวันกลางๆของสัปดาห์นะปกติเนี่ยเราก็จะเจอกัน เสาร์อาทิตย์นะฮะก็คือช่วงปลายๆสัปดาห์นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยกลางสัปดาห์ก็มาเจอกันในลักษณะของการไลฟ์บ้างแล้วกันนะครับซึ่งการไลฟ์เนี่ยแน่นอนว่า ช่องของผมเนี่ยนะครับที่เป็น Bump Up ที วี เนี่ยส่วนใหญ่ main หลักๆของคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ไอ ที เรื่องของโทรศัพท์เรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆที่จะมาอัปเดตกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ก็เลยอยากให้มันมีไลฟ์ตอนแบบช่วงกลางสัปดาห์เพื่อที่จะเข้ามาคุยกันแบบ relax relax สบายๆแบบไม่ต้องเน้นในเรื่องของการรีวิวอะไรนักนะฮะคุยกันชิลๆเรื่องทั่วไปอะไรประมาณนี้ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกก็เลยจะขออนุญาตมาคุยนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องหลักที่จะคุยวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นการทำงานของ YouTube ของผมแล้วกันว่าผมเนี่ยมาทำ YouTube มาทำช่อง Bump Up ที วี ได้ยังไงนะฮะก็แล้วก็จะคุยเรื่องของ มันมีคำถามหลายๆคำถามนะครับหลังจากที่ผมได้เล่นเกมก่อนหน้านี้ที่แจกตัว UFill Fab ไปอะฮะแล้วก็มีคำถามถามมาเยอะมากเลยว่าผมเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้ออะไรอยู่แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเนี่ยอยากจะเปลี่ยนไปเป็นยี่ห้ออะไรแล้วก็ตอนนี้มุมมองระหว่างการมองโทรศัพท์มือถือตอนนี้ที่เห็นขายขายอยู่เนี่ยคิดเห็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะวันนี้เราก็จะคุยกันประมาณนี้นะฮะโอเคดีขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ยังกระตุกอยู่นะพี่โอเคครับผมก็อดทนนิดนึงแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆปรับ resolution ให้มันเหมาะสมที่สุดแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็หลักๆก็คงจะเล่าเรื่องของ Bump Up ที วี นิดหนึ่งนะครับตอนที่เริ่มทำ YouTube เผื่อไว้ว่าการไลฟ์ของเราครั้งนี้เนี่ยจะสร้างแรงบันดาลใจสำหรับคนที่อยากที่จะทำ YouTube หรือว่าช่อง YouTube ของตัวเองนะครับย้อนกลับไปสักประมาณ สามสี่ ปีก่อนที่ผมเริ่มที่จะทำ YouTube นะครับก็คือผมเนี่ย ปกติเป็นคนชอบคุยชอบพูดชอบเล่าเรื่องอะไรต่างๆอยู่แล้วแล้วก็ชอบเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ ไอ ที เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า อยากทำแบบเหมือนรายการทีวีเล็กๆของรายการอะไรสักอย่างของเราเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เหมือนกับ ดิจิทัลทีวีเนี่ยมันเพิ่งเริ่มที่จะเข้ามาในเมืองไทยแล้วก็แตกมาเป็นช่องเยอะแยะมากมายผมเองก็เหมือนกับมีความฝันว่าอยากจะทำช่องทีวีขึ้นมาแล้วก็เลยแบบสร้างเซตรายการขึ้นมาเป็นรายการ ไอ ที ก็คือรายการ Bump Up ไอ ที เนี่ยนะฮะก็ตอนนั้นส่งไปตามช่องต่างๆที่เป็นดิจิตอลทีวีเนาะเพราะว่าก็คิดว่าเผื่อจะมีโอกาสได้ทำได้ทำได้ทำรายการทีวีในช่องทีวีที่เป็นดิจิตอลบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็จริงๆก็ตอนนั้นเนี่ยคือส่งไปอย่างไทยรัฐทีวีส่งไปเดลินิวส์ส่งไป น่าจะเป็นช่องอีกสักช่องหนึ่งนะนิวทีวีโอเค เขาก็ตอบกลับมาว่าโอเคเราอาจจะยังไม่พร้อมเรื่องความพร้อมเรื่องของ production เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็มีทีมงานอยู่ประมาณสักคนสองคนซึ่งก็เป็นเพื่อนๆกันในช่วงของการเริ่มแรกของการทำช่อง YouTube นะครับก็เลยคิดว่าโอเค เอ่อในเมื่อดิจิทัลทีวีไปไม่ได้ก็เลยอ่ะลองกลับมาทำ YouTube Channel มาตอนนั้น YouTube เนี่ยก็เริ่มที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็ดังแล้วล่ะมีคนดูเยอะแยะประมาณนึงแล้วแต่ก็ยังไม่มันทำยังไงอ่ะ YouTube มันต้องใช้กล้องใช้อะไรยังไงอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มมาศึกษาแล้วก็เอาช่องรายการทีวีของเราเนี่ยมาใส่ใน YouTube อ่ะคือถ้าเกิดว่าดู Bump Up ไอ ที ช่วงแรกๆนะช่วงที่ตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเป็น pattern มากอ่ะคือเป็นรายการ ไอ ที ที่แบบช่วงที่หนึ่งเล่าเรื่องแบบข่าวสาร ไอ ที ใช่ป่ะช่วงที่สองเป็นเหมือนกับเทคโนโลยีช่วงที่สามเป็นแนะนำโทรศัพท์ gadget อ่ะคือเหมือนกับรายการทีวีที่เราดูตามช่องดิจิตอลทีวีตอนเนี้ยคือเป็น pattern มาหนึ่ง สอง สามก็ทำมาเรื่อยๆตอนนั้นเนี่ย <coughs> รู้เลยว่าคนดูเนี่ยไม่เยอะมากแต่ว่าก็คือแบบมีเริ่มมีคนดูอยู่หลักมาหลักร้อยเลยประมาณนี้เนาะก็เริ่มปรับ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 มาจนกระทั่งทำมาเป็นแบบรีวิว แล้วก็ เป็นรีวิวที่ผมแบบผมเลือกที่จะไม่รีวิวในใน ใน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 บ้านหรือว่าในที่ที่แบบเป็นเหมือนสตูดิโอหรือว่าเซตฉากขึ้นมารีวิวผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะดูแล้วมัน มันดูแบบอึดอัดดูน่าเบื่อนิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องออกไปรีวิวอะไรที่มันเป็นโลกกว้างก็เลยทำออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เออตอนนี้ก็มีคนติดตามมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้น ของเอ่อของการทำงานของตัว YouTube นะซึ่งเอ่อจำได้เลยว่าตัวครั้งแรกๆของของการทำงานเนี่ยกล้องที่ใช้ในการถ่ายนะสำหรับคนที่ถามมาว่าที่ใช้กล้องอะไรในการถ่าย YouTube เนี่ยนะครับหลักๆเลยตอนแรกสุดเนี่ยใช้กล้องเป็น ดี เอส แอล อาร์ คือกล้อง Canon ดิจิตอลเนี่ยนะครับเป็นรุ่น เจ็ดร้อย ดี ซึ่ง เจ็ดร้อย ดี เนี่ยมันเป็นอะไรที่เบเบมากคุณผู้ชมเอ่อนี่นะ เจ็ดร้อย ดี เนี่ยผมเอามาให้ดูด้วย <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ปรับเป็นตัว แปดสิบ ดี แล้วฮะก็ก็ก็ปรับให้มันดีขึ้นในเรื่องของการ auto focus นะครับ คือ เจ็ดร้อย ดี เนี่ย <coughs> คือ เจ็ดร้อย ดี เนี่ยนะครับ เน็ต True กระตุกคืนนี้โอเค ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่เน็ตกระตุกนะครับ เจ็ดร้อย ดี เนี่ยมันเป็นกล้องที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สำหรับมือใหม่แล้วก็ใช้งานแบบง่ายๆนะฮะอ๋อตอนนี้เน็ตผมน่าจะ <laughs> ขอบคุณมากครับผมเน็ตผมน่าจะกระตุกอยู่นะฮะโอเค ก็นิดนึงแล้วกันฮะเดี๋ยวผมค่อยๆปรับนิดนึง โอเคอ่ะกลับมาที่กล้องนิดนึงกล้องของเราเนี่ยนะครับถือถือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะทำ channel เนี่ยนะครับกล้องของเราเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นเนี่ยเอากล้องง่ายๆประมาณสักราคาประมาณสักหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆก็มีนะหรือใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้แต่ว่าผมเริ่มต้นที่ใช้เป็น ดี เอส แอล อาร์ ตัว เจ็ดร้อย ดี เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างดีในเรื่องของการโฟกัสเวลาที่ทำงานคนเดียวเนี่ยเวลาเราถ่ายเนี่ยเราสามารถที่จะขยับไปมาไหนเนี่ยกล้องมันจะโฟกัสตามได้เร็วประมาณนึงยังไม่เร็วมากเท่าไหร่นะแต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคตัวนี้จำได้เลยว่าให้เพื่อนรูดซื้อให้แล้วก็ผ่อนกับเพื่อนไปตอนนั้นยังไม่ค่อยมีเงินเยอะนะตอนนั้นก็ตอนนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนั้นก็คือเริ่มต้นจากตัวนี้เป็นเป็นตัวหลักเลยก็ใช้มาตลอดเลยนะสำหรับ Bump Up ไอ ที ในช่วงแรกของการทำรายการใช้กล้องตัวนี้ตัวหลักเลยใช้อยู่ผมว่าน่าจะประมาณปีสองปีได้นะแล้วก็ค่อยเก็บเงินมาขยับมาเล่นเป็น แปดสิบ ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> บางครั้งที่ผมจะแบบถ่ายแบบหลายๆกล้องหลายๆมุมเนี่ยผมก็ใช้ตัวนี้ด้วยแล้วก็ใช้ตัว แปดสิบ ดี ด้วยแล้วผมก็จะมีตัวเล็กที่เป็นเหมือนกับเป็นกล้องคอมแพคนะฮะไว้สำหรับพกติดตัวอีกอันหนึ่งนะครับก็สามกล้องนี้ก็จะใช้งานประจำแบบตลอดตลอดครับผม อ่ะโอเคอันนั้นก็คือเรื่องราวของคนที่สมมติอยากจะทำ channel นะครับ ซื้อกล้องพวกไมโครโฟนอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยววันหลังค่อยเอามาแนะนำว่าจะต้องทำยังไงแล้วก็การ set up เนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะไปหาดูได้ว่าจะใช้อะไรเซตยังไงในเรื่องของการเปิด YouTube Channel นะครับอ่ะมาถึงคำถามที่สองอืมคำถามที่สองเนี่ยก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถามกันมาเยอะมากเลยว่าผมเนี่ยนะใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นไหนแล้วก็เป็นเป็นอะไรอ่ะเป็น เป็นโทรศัพท์มือถือที่ที่ที่มีคนใช้เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสียงเร็วกว่าภาพ เยี่ยมมากโอเควันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ ติดขัดยังไงขออภัยจริงๆครับเดี๋ยวครั้งแรกเนี่ยคงจะต้องปรับปรุงไปครั้งต่อๆไปนะครับโอเค นะครับกลับมาที่โทรศัพท์มือถือของที่ผมใช้แล้วกันนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมใช้ตอนนี้ใช้เป็น Nexus หกนะฮะซึ่ง Nexus หกเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์มือถือที่ จอมันใหญ่เบิ่มนะครับก็หน้าจอมันประมาณหกนิ้วแบบนี้นะมันจอเป็น ทู เค คืออย่างนี้ฮะคือผมเนี่ย เป็นคนที่ชอบโทรศัพท์มือถือที่ คล้ายๆกับรายการที่ผมทำเนี่ยคือชอบโทรศัพท์มือถือที่มันค่อนข้างที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มี ไม่ค่อยมีคนใช้เอาเป็นว่าอย่างนั้นนะประมาณนั้นเนาะแต่เลือก เป็นประมาณรุ่นที่มันเด่นๆหน่อยแต่ไม่ได้ออกซื้อตอนที่มันแบบราคาแพงมากอย่างตัว Nexus หกเนี่ยถ้าจำได้ออกมาใหม่ๆสัก สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยผมว่ามันยังราคาสูงไปแต่ผมซื้อตัวนี้ในราคาประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทซื้อที่มาบุญครองแล้วก็ไม่มีประกันด้วย คือผมก็จะชอบเล่นโทรศัพท์มือถือที่มันมันมันค่อนข้างที่จะสเปคดีแล้วก็เรื่องประกันเนี่ยก็อาจจะดูดูประมาณนึงดูแบรนด์ด้วยนะครับก็ก็ก็เลือกแล้วก็มาใช้คือผมรู้สึกว่าโทรศัพท์มือถือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าแบรนด์มันดีดูวัสดุคุณภาพมันดีเนี่ยแทบที่จะไม่ต้องเข้าศูนย์บริการหรือว่ามันจะเสียอะไรอย่างเงี้ยเลยเนี่ยก็งั้นก็เลยซื้อเครื่องที่เป็นเครื่องหิ้วมานะครับก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้มาหลายรุ่นมากเลยนี่ผมก็เอาโทรศัพท์มือถือแต่รุ่นที่ผมเอามาใช้มาให้ดูด้วยนะครับก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยใช้เป็นตอนนั้นเป็น Ericsson สมัยฝาพับนะบางคนอาจจะไม่ทันฝาพับเปิดออกมาแล้วก็จะมีตัว ที หกสิบแปด ในโทรศัพท์มือถือจอสีตัวแรกของ Sony กับ Ericsson เขารวมตัวกันนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมรู้สึกว่าผมเออชื่นชมในแบรนด์ของ Sony แล้วก็เริ่มที่จะใช้ Sony มาเป็นตัว เอ็กซ์ วี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็มาเป็นตัวนี้เป็นตัว Z แซด หนึ่ง นะครับ แซด หนึ่ง ก็คือเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าโอเคใช้แล้วคุ้มค่ามากดูดิใช้จนกระทั่งแบบต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างหลังฝาหลังหลุดไปเลยก็ก็ไปเปลี่ยนมานะครับก็ใช้ได้ดีมากก่อนหน้านี้ก็ก็พวก BlackBerry อะไรก็มีใช้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ตามกระแสไปแต่หลักๆเนี่ยก็จะดึงแบรนด์ของ Sony มาเป็นหลักพอหลังๆเริ่มปรับมาใช้เป็นของ Moto บ้างนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ก็คิดว่าถ้าเกิดจะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือไปในอนาคตเนี่ยนะฮะแบรนด์ที่จะเลือกส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่เป็น Pure Android สักเครื่องหนึ่งแล้วก็อาจจะดูเป็นโทรศัพท์มือถือที่ไว้ถ่ายรูปถ่ายรูปแบบ อย่างอย่างตอนนี้ที่ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นมือถือที่ที่เหมาะสำหรับการถ่ายรูปแล้วก็ในเรื่องของเซลฟี่ก็อย่างพวก vivo เนี่ยครับ V ตัวที่เป็นตัว วี ห้า แล้วก็ วี ห้า Plus เนี่ยครับ ซึ่งผมมองว่าราคามันมันไม่แพงมากแล้ว ราคาไม่ถึงหมื่นก็มีตัวที่สามารถเล่นได้ หรือว่าราคาที่เกินหมื่นไปเนี่ยก็จะมีตัวที่สามารถเล่นได้หลายคนก็คงจะชื่นชอบหลายๆแบรนด์อย่างพวกหัววงหัวเว่ยอะไรพวกนี้ก็ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ strong ทีเดียวก็คงจะมองมองประมาณนี้ แต่ว่าคงยึดตัวที่เป็น Pure Android นะไว้ไว้ก่อน อย่างแบรนด์อื่นๆล่ะ อย่างของพวก iPhone iPhone ผมมองว่า iPhone ก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่ดี แล้วก็ปีนี้ก็น่าจะมี iPhone ตัวที่เป็นน่าจะเป็นเวอร์ชันแปดออกมานะครับ ผมเองก็ก็ก็รู้สึกว่าการใช้ iPhone เนี่ยมันทำให้ safe กับตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะไหลลื่นในการใช้งานเนาะแต่ว่ามัน มันมันเบไปอ่ะมันคือมันเหมือนกับมันเขาเรียกว่าอะไรนะมัน มันอาจจะคนใช้เยอะเกินไปนะฮะทั่วทั่วโลกเขาก็ใช้กันแต่ว่าเราต้องการอะไรที่มันแปลกใหม่ต้องการอะไรที่มี character เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เลยใช้เป็น Android ที่เป็น Pure Android มากกว่าอ่ะอันนี้ก็คือ สิ่งที่ผมใช้อยู่นะครับตัวโทรศัพท์มือถือที่ผมใช้อยู่ แล้วก็สิ่งที่ผมจะใช้ในอนาคตแน่นอนว่าในตระกูลของ Nexus ก็ น่าจะเป็นตัวที่ ที่ที่น่าจะเลือกใช้ในในใน step ต่อๆไป เพราะว่าอย่างตอนนี้ Nexus หก ของผมเนี่ยมันก็อัพมาเป็นตัว ตัว Android เวอร์ชันเจ็ดจุดศูนย์ แล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีแบบเป็นเหมือนกับเอ่อ เป็นเหมือนกับตัวหน้าจอเวลาที่มีสายเรียกเข้าอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนมันจะอัพค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เริ่มเริ่มที่จะสวยงามแล้วสำหรับตัว Pure Android ของผมเนาะแต่ในเรื่องของการโชว์ notification ต่างๆ Facebook หรือว่า Instagram ต่างๆเนี่ยตัวนี้มันไม่สามารถที่จะทำได้นะก็ต้องเป็นข้อจำกัดของตัวตัว Nexus ไปเนาะประมาณนี้ครับผม นอกจากนี้อ่าโอเค สำหรับตอนนี้ที่มุมมองที่มอง ตลาดของโทรศัพท์มือถือนะฮะก็ ก็บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าตอนนี้หลายคนก็คงจะเขาเรียกว่าอะไรนะเเห็นแล้วแหละว่ามันแนวโน้มของเทรนด์มันเริ่มลดราคาลงนะครับต้อง ต้องพูดถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ผมเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่ ค่อนข้างที่จะ ผมเอาไปติดไปรีวิวที่อียิปต์นะครับแล้วก็เอากลับมารีวิวที่เมืองไทยไปรีวิวที่ บางปูนะครับก็คือตัวนูเบียนั่นเองคือต้องพูดนิดนึงว่าแบรนด์นี้เนี่ย คือมือถือของเขาเนี่ยคุณภาพคุณภาพเนี่ยถือว่าโอเคมากๆทีเดียวอย่างตัว แซด สิบเอ็ด ตัว แซด สิบเอ็ด เนี่ยมันมีสองรุ่นที่เป็นรุ่นที่เป็น แรม สี่ กิกกับ แรม หก กิกนะครับ คือตัวที่ผมเอาไปรีวิวมันเป็น แรม สี่ กิกแล้วก็ บอกได้เลยว่าไปเนี่ยมันแบบมันสมบุกสมบันมากแล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันค่อนข้างบางแล้วก็ ผมก็กลัวมากเลยที่แบบเฮ้ยมันจะไหวไหมอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอไปที่นู่นเนี่ยผมว่าผมหล่นไม่ต่ำกว่าประมาณ เจ็ดแปด ครั้งนะจนกระทั่งหล่นครั้งสุดท้ายหนักสุดเพราะหล่นแล้วไปเจอหินที่ตรง พีระมิด คือมันเป็นรอยแตกเล็กๆขึ้นที่ข้างล่างแต่ก็รู้เลยว่าเออแม่งเฮ้ยมันทนจริง คือมันทนแล้วมันใช้งานดีมันเสถียรมากตัว แซด สิบเอ็ด เนาะแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันว่าตอนนี้เนี่ยตัวนูเบียเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์มือถือที่ค่อนข้างที่จะ ใหม่มันใหม่มากแล้วก็เรื่องศูนย์บริการเรื่องของการสั่งซื้อเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรมันต้องใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลับมาที่จุดจุดแรกที่ผมผมตัดสินใจเรื่องโทรศัพท์เนาะก็คือศูนย์บริการผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ถ้าเกิดโทรศัพท์มือถือมันดีเนาะแต่ว่าในเรื่องของการซื้อการหาซื้อตอนนี้มันหาซื้อยาก แบรนด์ดีโทรศัพท์ดีแต่ว่าตอนนี้ยังหาซื้อยากอยู่ก็ต้องรอให้เขาปรับดูเนาะแต่ว่าแน่นอนว่าแนะนำจริงไม่ว่าจะเป็นตัว แซด สิบเอ็ด ที่ราคาประมาณหมื่นกลางหรือว่าตัว เอ็น วัน ที่เป็นราคาแบบไม่ถึง ห้าพัน บาท ห้าพัน กว่าบาทนิดๆเนี่ยนะก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับนูเบียแล้วก็ทำตลาดมาเปิดตัวมาค่อนข้างดีนะครับก็เป็นน้องใหม่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับแบรนด์อื่นๆ ตอนนี้ทำออกมาทุกแบรนด์เนี่ยผมว่านะก็คือ หมื่นหนึ่งเนาะประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้โทรศัพท์มือถือที่ดีๆมันขึ้นอยู่กับว่าคนที่จะใช้เนี่ยมันจะเขาจะเน้นในเรื่องของการทำงานแบบไหนเช่น เน้นในเรื่องของกล้องถ่ายรูปกล้องหน้ากล้องหน้านี่ก็ต้องวิ่งไปตอนนี้ก็ต้องเป็น vivo ถ้าเป็นกล้องหลังก็อาจจะไปทางพวก จี อาร์ ห้า สองพันสิบเจ็ด พวกนี้ก็จะมีเรื่องของกล้องหลังที่ค่อนข้างที่จะเทพในราคาไม่ถึงหมื่นอะไรอย่างนี้นะครับก็ก็แข่งขันกันอยู่ประมาณนี้แรมสี่กิกรอมก็อยู่สาม สอง หก สี่วิ่งกันอยู่ประมาณนี้สุดท้ายซึ่ง ผมบอกได้เลยว่าเมื่อมันแบบทุกอย่างมันใกล้กันมามากๆเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนกับ คนเนี่ยมันจะซื้อที่แบรนด์ของโทรศัพท์ เช่นเราเลือกซื้อแบรนด์อย่างหัวเว่ยเราเริ่มมองว่าหัวเว่ยเนี่ยแต่ก่อนเป็นแบรนด์จีนนะตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าแบรนด์เขา strong มากขึ้นล่าสุดเขาปรับเรื่องของ service ของเขาให้เป็นแบบสองปีเนี่ยเขาเริ่มแบบเออเฮ้ย service ปีนึงมันไม่พอแล้วปรับให้เป็นสองปีแล้วเครื่องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทนอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ทุกอย่างพอมันใกล้กันมากก็จะซื้อที่แบรนด์นะครับ มองไปอีกมองไปอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งตอนนี้อย่างซัมซุงเนี่ย ซัมซุงเนี่ยถ้าเป็นตัวที่แบบ ไม่ถึง ห้าพัน หกพันแบบถูกๆเขาเนี่ยผมไม่แนะนำเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันมันราคาต่ำๆมากๆอย่างเงี้ยฮะ มันจะไปเจอแบรนด์อย่างพวก Vivo แบรนด์อย่างพวกหัวเว่ยตัวที่เป็นตัว วาย หก ทู พวกนี้คือจะเก็บตลาดของของ Samsung เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบเลยคือเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราเทียบสเปคต่อสเปคเนี่ย Samsung สู้ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าราคาแบบถูกๆเนาะแล้วก็ คือถ้ามันถูกมากๆแบบนั้นเนี่ยบางทีมันใช้ไปเนี่ยผมว่ามันระยะยาวมันอาจจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่นักนะแบรนด์พวกนี้ก็จะเกิดขึ้นมาเร็วมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ในในณตอนนี้ น่าจะเป็น เพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เลือกอะไรที่แบบว่าถือว่าดีมากๆแล้วก็ราคาไม่แพงมากๆเพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดแบรนด์ไหนที่ราคาแบบหมื่นอัพไปเนี่ยนะฮะก็ ก็ตอนตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะขายได้ได้ช้านิดนึงเพราะว่าคนก็จะเล็งมาราคาแบบ แปดพัน เก้าพัน หมื่นนึงอะไรประมาณนี้ก็ซึ่งผมว่าก็ก็ก็น่าจะได้ประโยชน์จากทางทาง ทางทางคนที่จะหาซื้อโทรศัพท์ซึ่งสุดท้ายแล้วคนก็จะมาดูที่แบรนด์แล้วสุดท้ายแล้วคนก็จะมาดูที่ดีไซน์ที่ตัวเองชอบนั่นเองนะหลายคนก็ถามมาว่าแบบเออเฮ้ยยี่ห้อนี้ดีไหมแบรนด์นี้ดีไหมผมก็จะถามกลับไปว่าเขาใช้งานแบบไหนเน้นแบบไหนเพราะตอนนี้โทรศัพท์ทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะใกล้กันมากๆนะครับเอาละครับวันนี้ก็ <coughs> โอ้โหวันนี้ก็เมาส์มาซักคอแห้งเลยนะ <laughs> อ่าสวัสดีครับผม โอเคตอนนี้น่าจะมีคนดูอยู่ประมาณสักยี่สิบห้าคนนะครับผมใช้เวลาไปประมาณสักยี่สิบนาทีครับสวัสดีครับพี่เอ๋วันนี้ยี่สิบนาทีนะครับผม พี่เอ๋มาเรียบร้อยนะครับ โอเค อ๋อสำหรับมี่ฮะอืมมี่นี่ เอาเป็นว่าตอนที่ไปเมืองจีนนี่เนี่ยนะผมพยายามเดินตามหาคนใช้มี่มากๆเลยไม่มีเลยครับผมเอาเป็นว่า เมืองจีนเซี่ยงไฮ้ไม่มีใครใช้มี่ ใช้ vivo ใช้หัวเว่ยบ้าง ใช้ oppo บ้างส่วนใหญ่ใช้ iPhone นะเราแคร์ไหมอ่ะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีใครใช้เลยเราใช้ของเราก็ไม่แคร์เนาะแต่ว่า สำหรับมี่แล้วเนี่ยผมมองว่าในช่วงแรกที่การทำตลาดของเขาออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของสเปคที่แรงแล้วก็ดีนะแต่ว่ามันมี feedback จากที่ฮ่องกงมาว่าถ้าสมมติว่าใช้มี่ไปสักพักหนึ่งครึ่งปีแรกเนี่ยดีแน่นอนแต่ครึ่งปีหลังผมไม่รู้นะบางคนอาจจะเจอบางคนอาจจะไม่เจอครึ่งปีหลังเครื่องจะอืดมากแล้วก็ช้าลงมากแปลว่าเหมือนกับว่ามันถึงเวลาต้องเปลี่ยนเครื่องนั่นเองคือ feedback จากที่ฮ่องกงเนี่ยตอนนี้ฮ่องกงก็เลยกลับไปใช้ซัมซุงเหมือนเดิมนะฮะตอนแรกเนี่ยเปลี่ยนมาใช้มี่ค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้กลับมาใช้ซัมซุงแล้วก็บอกเลยผมรู้สึกได้เลยว่าเครื่องของที่ซัมซุงที่ฮ่องกงเนี่ย กับที่เมืองไทยอ่ะบางรุ่นมันไม่เหมือนกันบางรุ่นมันแตกต่างกันอย่างที่เรารู้กันว่า ซี พี ยู บางตัวมันแตกต่างกันเราเอาเข้ามาบางรุ่นที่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 นู่นไม่มีขายอย่างนี้บางทีเราก็อยากจะซื้อรุ่นที่มีขายในต่างประเทศเขาก็ไม่เอาเข้ามานะครับก็เป็นอะไรที่มันก็แตกต่างกันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะสำหรับนี่ก็ แล้วแต่เลยถ้าเกิดว่าชอบเนาะแต่ถ้าเกิดว่าระยะยาวๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณสักยี่สิบกว่านาทีนะครับวันนี้ก็ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่ เข้ามาแล้วเสียงมัน ปุกต่างนิดนึงนะครับแล้วก็ภาพมันอาจจะสะดุดมากนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราก็ set up ทุกอย่างให้เป็นเหมือนกับคล้ายๆสตูดิโอเล็กๆนะครับใช้กล้องที่เป็นกล้องดิจิตอล ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ผ่านทางโน้ตบุ๊กแล้วก็ลอง Facebook Live ดูไมโครโฟนนี้ผมก็ใช้จากโน้ตบุ๊กเลยนะง่ายๆแบบนี้นะครับส่วนตัวกล้องก็แบบนี้แล้วก็ติดไฟไว้ข้างบนเผื่อไว้วันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะลองเข้าไปทำเนี่ยก็จะมีคำแนะนำในพวก YouTube ต่างๆนะครับเข้าไปสตรีมมิ่งแล้วก็เข้าไปกดไลฟ์ได้เลย Facebook ได้เลยนะครับเทปนี้ก็น่าจะตอนนี้สี่ทุ่มสิบนาทีนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามเนาะเราจะไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆอาทิตย์เนาะอาทิตย์นี้ก็ถือว่าเป็นอาทิตย์แรกที่เราจะไลฟ์แบบสบายๆแบบนี้คุยเรื่องทั่วๆไป สัพเพเหระนะมีอะไรถามเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องถามเครียดมากเพราะเดี๋ยวสักพักเราก็จะไปนอนกันแล้วนะฮะคุยแบบสบายๆแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปผมก็จะมีแบบเหมือนกับเป็นช่วงที่แนะนำโทรศัพท์มือถือราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ราคาไม่เกิน แปดพัน บาท หรือ หมื่น บาท หมื่นห้าพัน บาทอะไรเงี้ยมาแนะนำในแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์นะสุดท้ายก็ในแต่ละสัปดาห์นะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็กลับมาพบกับ Bump Up ไอ ที เป็นรีวิวมือถือกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับนอนหลับฝันดีทุกคนขอบคุณมากวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสวัสดีครับ